ไปใกล้บอกชื่อนามสกุลครับ
ปัญหาชีวิตคืออะไร
ถือด้วยถือด้วย
วิ วิภาดา
ปัญหาคือ ครับ
วิภาดาจิราธันโชคชัยค่ะ
ปัญหาคือแท้งหนึ่งครับ
แท้งเด็กหนึ่ง
ปัญหาชีวิต
เอ่อสุขภาพค่ะแล้วก็
สุขภาพ
ค่ะ
เป็นอะไรโรค
เอ่อปวดปวดคอปวด
ปวดตั้งแต่หัวไปถึง
ปวดคอ
ค่ะปวดคอไหล่ช่วงเนี้ยค่ะ
ซีกเดียวหรือสองซีก
ซีกเดียวค่ะ
ปวดซีกซ้าย
ฝั่งไหน
ค่ะซ้ายค่ะ
ฝั่งซ้ายครับ
ซีกซ้ายมีปัญหาตั้งแต่ศีรษะลงมาหรือเปล่า
ค่ะ
ถึงเท้าเลย
เอ่อช่วงแขนค่ะถึงแขน
ช่วงแขนเท่านั้นครับ
อ่าซีกซ้ายมาถึงแขน
ช่วงไหล่
อย่างอื่นมีอะไรอีกไหม
เอ่อการเงินค่ะ
การงานการเงิน
การเงินการเงินด้วยครับ
การเงินติดขัด
เงินไม่ค่อยโอเคงานไม่ค่อยโอเค
ขอรับ
ครอบครัวโอเคเปล่า
โอเคค่ะ
ครอบครัวยังปกติสุขภาพไม่ดี
ค่ะ
มี เด็กแท้งหนึ่งคน
ผู้หญิง
เป็น
ผู้หญิงผู้ชายทราบไหม
เฉพาะเกิดจากเด็กใช่ไหมท่านเทวดา
ไม่ไม่ทราบค่ะ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย ถ้ามีเด็กเลยหนา คงเดือดร้อนนั่นแหละครับ นี่แหละหนาเป็นเช่นนั้นแล
มีสักมีอะไรมาเปล่า
เอ่อเคยสักพระพิฆเนศเอ่อเป็นสักน้ำมันค่ะ
สักน้ำมัน
สักน้ำมันครับ
องค์อะไร
พระพิฆเนศครับ
พระพิฆเนศค่ะ
สักพระพิฆเน
ครับ
ศ สักไว้ที่
รับขัดอะไรด้วยครับ
ไม่มี
ที่หลังที่ขา
ไม่มี
ที่หลังค่ะหลัง
ที่ขา
หลังครับ
หลังกลางหลัง
ครับ
เอา ท่านเทวดามีผลไหม
สักท่านแล้วหนากราบไหว้กันหรือเปล่าคราศีลนั้นหนารักษาบ้างไหมแน่
รักษาค่ะ
ศีลห้าครบเปล่า
ครบไหม
ครบค่ะ
ครบครับ
ครบครบบ้างบางครั้งบาง
ครบบ้างไม่ครบบ้าง
<laughs> ค่ะ
โอ้ย
อ่า
ขอบอกนะท่านเอ๋ย ถ้าสักไว้เลยนี่แหละหนาควรมีศีลธรรมกราคา สวดมนต์หนาไปจนตายนั่นแหละเอ๋ย
อ่า เธอต้องอยู่กับศีลกระทำไปทั้งชีวิตนี้ เพราะเขาเป็นของสูง
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เธอจะพาเขาไป ในผับในบาร์ไม่ได้เขาเป็นเทพเขาไม่ไปที่อโคจรเข้าใจเปล่า อ้าวทีนี้ณเวลานี้ยังไม่ส่งผลใช่ไหมสัก องค์พระพิฆเนศ
ยังไม่ส่งผลแหละท่านแล หากวันหน้าไม่ทำอย่างที่บอกไว้ คงต้องใช้เดือดร้อนแหละท่านเอ๋ย
อ่าก็พยายามอยู่ในศีลในธรรมนะอย่าให้พลาดอย่าให้ผิดนะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นพลังงาน เป็นพลังงานลบ เขาเรียกว่าอะไรทวีคูณใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อ่าอ่าทำดีก็จะได้ดีตามนี้ เอาทีนี้จะให้เด็กไปเกิดเลย ให้เปล่า
พร้อมไหมครับพร้อมครับ
พร้อม
ชายหรือหญิงกันละแล
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบขอรับ
ยังไม่ทราบเลย
มาก็ได้
เธอเป็นลูกเขา
ลูกเขา
หญิงชาย
เป็นหญิง
หญิงหนึ่งหญิงอ่ะ
ชื่ออะไรครับ
เธอจะไปเกิดแล้วดีใจยัง
ดีใจยัง
ดีใจเปล่า
ดีใจยังเหรอคะ
ดีใจหรือเปล่า
ดีใจหรือเปล่า
เออเขาจะให้เธอไปเกิดหรือเธออยากอยู่แบบไหน
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้อยู่ไหนก็ได้
จ้ะ
อ่าเอาไปเกิดดีกว่า
ไปเกิด
เออเขา
ไปเกิดแล้วไปยังไงคะ
เดี๋ยวเขาบวชให้ง่าย
เขาบวชให้
เดี๋ยวเขาถือศีลให้มีพลังงานบวกส่งเธอ ไปเกิดได้เลยเขาบำเพ็ญเพียร
ไปเกิดไปเกิดไปเกิด
เออ
ไปเกิดแล้วหนูต้องไปเกิดเป็นอะไรคะ
เธออยากเป็นอะไรเธอก็บอกมาดิไม่ได้
แต่เป็นคน
อ่าให้เธอเป็นคนแล้วเธอจะเอาอะไรอีกมีตำแหน่งเพิ่มอีกหรือเปล่านักธุรกิจเป็นอะไร เป็น
เป็นคุณหมอค่ะ
เป็นคุณหมอเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้โหอ่าอ่าอ่าให้เขาเป็นคุณหมอ
คุณหมอนี่มีหลายหมอนะหมอดูก็มีนะ
เราเป็นหมอดูเหรอ
เปล่าหนูพูดให้หลวงตาฟังว่ามีทั้งหมอดูแล้วก็หมอสมุนไพรแล้วก็หมอผีก็มีนะหลวงตาแต่หนู
เป็นหมออะไร ตกลงเธอเป็นหมอรักษาคนหรือเปล่า
เป็นหมอรักษาคน
อ่าอ่าอ่าเป็นคุณหมอละกันเผื่อมีบุญมีกุศลก็จะเป็นทั้งหมอแพทย์แผนไทยและแผนปัจจุบันตามนี้
จ้ะ
เอาชื่อมาเลย
ชื่อมินตาจ้ะ
เบญจา
มิน มินตราครับ
ไม่ใช่นินจานะหลวงตาจ๋า
มิน
มินตรา
มินตาจ้ะ
อามินตรา
มินตราครับ
อย่าไปชื่อนินจาคุณหมอนินจาลูกทางค่ายคงกระเจิงหมดนะหลวงตานะ
ตามนี้ อางี้ เธอจะกินอะไรบอกมาเลย
คุณหมอเหรอคะคุณหมอกินสุขภาพอะค่ะกินไข่ต้มหรือไข่ลวกก็ได้ค่ะ
อ่างั้นเอาสองอย่างพอจบ
แต่กินทุกวันมันไม่ดีอาหารมันไม่ครบค่ะหลวงตา
เอาอะไรบอกมา เป็ดไก่กินหรือเปล่า
ก็กิน เป็ดไก่กินบ้างแต่จะไม่กินบ่อยนะคะ
อ่าอ่าอ่า
กินผัดผัดที่เป็นผัดผัดที่ไม่ใส่น้ำมันจ้ะผัดด้วยน้ำจ้ะ
อ่าอ่าอาหารสุขภาพอาหารคลีนใช่ไหม
จ้ะ
อ่าตามนี้
ไก่กินบ้างแต่อาทิตย์หนึ่งกินแค่สองครั้ง กินแค่สองครั้งจะกินมากกว่านั้นไม่ได้เดี๋ยวเป็นแล้วมันที่ไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะมาบวชได้ก็เมื่อไหร่
เออภายในเดือนนี้ค่ะ
เมื่อ
ภายในเดือนนี้ค่ะ
คือเดือนนี้ครับ
ภายในเดือนมีนาคมนี้เขาจะมาบวชให้เธออ่า
ขอรับ
ก็ถือว่า ตอนนี้ก็ไปใส่ใส่บาตรให้เขากินก่อนตามรายการอาหารที่เขาบอก
ยังบอกไม่จบเลยจ้ะ
อ่าบอกมาอีกสามรายการ
จ้ะแล้วก็จะเป็นเน้นที่ผักค่ะ
อ่ามีผักด้วยอ่า
มีผักแล้วก็จะเป็นพวกธัญพืชค่ะ
ธัญพืชอ่า
ธัญพืชนี่จะช่วยป้องกันรักษาโรคได้ด้วยนะคะหลวงตา
อ่าอ่า
มันจะแทนเนื้อสัตว์ได้ด้วยค่ะ
อ่าอ่าอ่าเอาเป็นว่าอาหารสุขภาพี
แล้วจะก็แทนเป็นโปรต นค่ะ
อ่าอ่าดี มาก
clean food clean food ไป
และส่วนพวกถ้วยชามก็ต้องลวกด้วยน้ำร้อนนะคะ
ต้องลวกเลยนะ
ต้องลวกด้วยน้ำร้อนค่ะถ้วยชาม
อ๋อเหรอโหเวอร์ไปเปล่าวะ
จริงค่ะก็คือมันมี
มันมีคนหนึ่งเว้ย มันโคตรรักษาสุขภาพเลยมันซื้อก๋วยเตี๋ยวมามันก็ลวกอีกลวกไปลวกมาโอ้โหมันก็สั่งเขาลวกเลย ไปไปมานะตายด้วยโรคมะเร็ง
ไม่ค่ะก็คือว่าหนูไม่ไปซื้อหนูจะทำเองจะมีแม่บ้านแน่นอน
นั่นแหละโอ้สะอาดมากเลย
ครับ
และไอ้คนที่ซื้อให้มันนะ
เคยเจอครับ
อายุยืนกับมันไม่รู้กี่เท่า
ครับ
ไอ้แม่บ้านน่ะไปซื้อมาบอกว่าซื้อเสร็จนะลวกด้วยเพราะไอ้ร้านมันทำไม่สะอาดมันก็ลวกอีกลวกลวกทุกมือเลยสะอาดจัด
แต่ว่าเรียกว่าสุขาอนามัยค่ะ
ตายเร็ว อ่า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 เข้าใจเอาพอประมาณ บางอย่างมันก็ต้องมีเรื่องของภูมิต้านทานด้วย
ค่ะ
ใช่จะได้มีภูมิต้านทาน
ค่ะ
กินแต่ของสะอาดแล้วไปเจอของสกปรกทีเดียวนะร่างกาย
ก็ไม่กินค่ะ
เออ
จะรู้มา
ไม่กิน
ก็ไม่กินสองทอกระป๋องค่ะ
เราไม่รู้ไอ้คนทำสมัยนี้เราจะรู้ได้ไง
มันมองไม่เห็น
พกไปเองค่ะ
ปรุงเองซื้อเอง
จ้า จ้า
อ่าอ่าดีมากอ่า
เสียง
เอาพกไปที่ทำงานด้วยค่ะ
เธออย่าออกจากบ้านนะเธอออกจากบ้านเธอเธอเอาหม้อเอาเอาหายไปด้วยเธอไปปรุงเอง
ไม่ค่ะหลวงตามีตาปิ่นโตหรือว่ามีเถาหรือว่ามีซุปเปอร์แวร์ใช่ค่ะ
อ๋อทำจากบ้านออกไป อ่า ดีดีดีอย่าออกจากบ้านเกินหนึ่งวันนะ
ต้องออกค่ะเพราะว่าต้องไปดูแลคนไข้ค่ะ
อ่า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 เป็นคนมีเขาเรียกอะไรมีมาตรฐานสุขภาพสูงตามนี้
ค่ะ ค่ะทำเป็น
ครับ
อ่า
ตัวอย่างให้ประชาชนและผู้ป่วยได้เห็นค่ะ
เอาเอาถ้วยชามให้เขาด้วย เอาหม้อน้ำร้อนให้มัน
ซุปเปอร์แวร์ค่ะ
ฮะ
ซุปเปอร์แวร์จะมีฝาปิดถ้าถ้วยชามอย่างเดียวไม่มีฝาปิด
อ่าอ่าอ่าซื้อหม้อน้ำร้อนให้มันอีกหม้อใบใบหนึ่งด้วย
น้ำร้อนได้ค่ะ
ไอ้ไอ้กาน้ำร้อนเนี่ยต้มต้มไปไปเงี้ยไปเผาเผามัน
ได้ค่ะ
โอเคเปล่าลูกมันสุขภาพดีเหลือเกิน อ่าตามนี้คุณหมอ
จ้า
อ้าวแต่งชุดหมอเปล่า
ชุดแต่งค่ะต้องรีดด้วยนะคะ
ต้องรีดด้วยนะคะชุดหมอ
ชุดหมอต้องรีด
รีดค่ะ
อ่าอ่าเอาแบบซื้อแบบผ้าสมัยใหม่เขาไม่ต้องรีดหรอกเรียบทั้งวันทั้งคืน
ไม่ค่ะยังไงก็ต้องรีดมีตัวไรมีมดมีอะไรมันจะเกิดความเรียบค่ะถ้าว่าไม่รีดมันจะไม่ได้ค่ะ
อ๋อเราต้องป้องกันแมลงเล็กน้อยเชื้อลงเชื้อราอ่าถึงเรียบแล้วก็ยังต้องร้อยอีกใช่ไหม
ต้องรีดค่ะค่ะ
อ่าผมเรื่องเคยไม่ค่อยนะ อ้าว
อะ
เสื้อผ้าสวยงามเรียบร้อยสะอาดซื้อไอ้น้ำยาซักเสื้อให้มันด้วย มันซักเองทำเองอ่าตามนี้
ค่ะ
ปล่อยสัตว์สะอาดไหม
ปล่อยสัตว์เหรอคะเดี๋ยวปล่อยสัตว์ หลวงตาพูดยังไงหนูงง
ไม่ปล่อยสัตว์แบบสะอาดสะอาดไหมตัวขาวจั๊วะไหมอะไรเงี้ย ไหนไหนมันจะเอามันสุขภาพแล้วก็เอาให้มันเจ๋งๆไปเลย
ต้องเอามันไปอาบน้ำก่อนเหรอคะ
เออ ไปอาบกันเองนั่นแหละ
งั้นหนูเอากบสามตัวแล้วก่อนไปปล่อยอาบน้ำให้มันก่อนนะคะ
อ่าอ่าเธอไปอาบให้มันเธอไปอาบให้มันไป
บอกคุณแม่นู่น ไปบอกคุณแม่นู่น
ตามนี้กบสามตัวพอละ
แต่ถ้าหอยเป็นโลนี่คงลำบากนะหลวงตาถ้านั่งขัดหอยเองนะ
เออเออเออ อ่าอ่าอ่าหอยขมก็ไม่ต้องไปล้างมันหรอก ถ้าเขาจะล้างก็น้ำร้อนน่ะ
มันก็ตายใช่ไหมหลวงตา
ก็ไม่ต้องล้างไงเดี๋ยวเขาออกไปทำเขายิ่งสกปรกเขายิ่งแข็งแรงเข้าใจยัง
อ๋อ
บางอย่างสะอาดมันมันตาย
นะคะ
เออ ตามนี้ อ้าวสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
มีนาคมนี้จัดให้ตามนี้ไปได้เลยชื่อมินตา
มินตราครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย
คุณหมอมินตาค่ะ
โชคดีรีบไปเดี๋ยวเปลี่ยนใจ
ค่ะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
หลวงตาต้องการวัดความดันไหมคะ
ยัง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 ใช้บริการไปเรียนมาก่อน ยังไม่มี
ได้ค่ะ
ยังไม่มีปริญญาอะไรจะมา จะมารักษาคนได้ไงเดี๋ยวก็หมอเถื่อนหรอก ตามนี้โชคดีบ๊ายบาย
เห็นไหมเขารักหนูด้วย
แล้วใครไปทำให้มันเจ็บ
หนู
ใครไปทำอะไร
หนูดูแลนะ
โอ้มันยังไม่จบเลยไปดูแลมันได้ยังไง
ไม่ดูแล
นี่แหละก็แทนที่จะรักษาดีกลายเป็น บอบช้ำเลยตามนี้ บายได้บ๊ายบาย จะรักษาใครอีกอะไม่มีใครให้รักษาแล้วยังไม่จบ
หนูนึกว่าหลวงตาจะเปลี่ยนใจ
no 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 ไป
หลวงตาอายุเท่าไหร่แล้วคะ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกสิบกว่า
นี่แหละผู้สูงวัยที่จะต้อง
ไปจบก่อนไปจบก่อนเอาใบมาดูก่อน
ตรวจ
ไปจบมาก่อน
ไม่มีใบไม่เอาหรอกหมอเถื่อนตามนี้ ไปคุยกันเอาเอกสารมาดูเดี๋ยวจะโทรไปหาสถาบันก่อนคนนี้มั่วเข้าไปเปล่าวะ
ความดันนี่ไม่ได้รุนแรงใครๆก็วัดได้
เอาไม่เอาไม่เอาต้องเอาหมอดีกว่าไปเที่ยวสุ่มสี่สุ่มห้าอสมไปเที่ยววัดรุนวัดนี้อสมตายก่อนเพื่อนเลยตอนเนี้ย
เหรอคะสงสัยไม่ได้มาตรฐานนะหลวงตา
เออ ใช่ก็ไม่เชื่อใจใครตามนี้
นะคะ
บายบายไปได้เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนใจอีก
ค่ะ
ไปไปไป
ลาหลวงตานะคะ
บาย
อ่ามา
ค่
บาย
ครับมา
ะ